เงินหรือขี้หมู
เป็นยังไง
เงินหรือ
นั่นแหละ
โธ่
พวกมึงอะพากันจัดสรร
โม
ใช่
สัตว์
เงินหรือขี้หมู
เอ
ชอบแช่งเลยหลานเนี่ยผมเป็นหลานทำเหมือนไหม
อ แล้วพี่
ตระกูลดีเนาะ
ใช่บ้านตระกูลดี
แต่คุณดี
แล้วก็พี่พี่พี่นวดเป็นตำรวจด้วยเพื่อนฝูงมาเยอะแยะเลยเรามีทั้งบ้านเหนือบ้านใต้
ใช่ ใช่
จ้า
นะ
อ่าใช่ใช่
เป็นไง
ชีวิตจริงไอ้เจ๊เนี่ยบ้านหนู
บ้าน
เจ๊เป็นคนดี
พาโดนจิตใจ
ใช่ไหม โอเค
เออเจ๊เป็นคนดีเออ
โอเค ย่าเขาข้างป้าไงใช่ป่ะเออ
รู้จักกับพี่ชายหนูเออ
ใช่เขา
หน้าตาดีใช่ใช่
นั่นแหละหน้าตาดีมากนิสัยดี
ป้าเป็นนางนางพยาบาลที่เรียบร้อยใช่ป่ะ
ใช่เจ๊เออเป็นนางหมานะ
อ้าว
นางพยาบาล
อ้าวเฮ้ย
อ๋อเหรอ
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
เป็น
อะไร
ไปพูดแมวแมวอย่างนี้
พวกเป็น
อะไร
ไอ้นายควายอะ
เขาเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
พูดผิดตรงไหนนะ พูดไม่ผิดก็บอกเขาเป็นพยาบาล
ป้าเถียงเขาสิเถียงเขาสิเราเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
พระเขาไม่เชื่อมึงแล้วมึงเหี้ยเดี๋ยวก็ตาย
ไม่เมื่อกี้ผมบอกเจ๊เป็นพยาบาล
เออนะโถ
เจ๊
นะ
โถโถ
พระบอกจะจัดสรรเลยนะให้คน
นางพยาบาลที่เรียบร้อยด้วย
เออ
เจ๊เดี๋ยวมีคนมาแอบยิง
อย่า ใช่มาแอบยิงมันเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เจ๊ก็
อยากได้แบบเมื่อ
เลือดป้า
พูดถูกทุกอย่างเลย
กี้อ่ะ
ยิงไม่ให้พรุนเลยนะ
มีคนมาแอบกินแน่
ไอ้ที่กอดอ่ะ
ฮะ
อยากได้แบบเมื่อกี้
เออเออป้าแล้วไงกูบอกเจ๊จุกอ่ะเขาก็ เย็บผ้าไง
เออเจ๊ด้วยเลย
แล้วก็เจ๊วัฒนาหาของขาย
ใช่ เฮ้ย
ป้าดู
ไม่เข้าเข้าช่องผิด
ป้าดู
เจ๊คนที่จะมาเสียบมันเลยเนี่ย
ได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึง
เจ๊ตายแน่
ไป
ตาย
เลย
กินหลานเจ๊
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงตาย
พระจัดสรร
เจ๊จุกเย็บผ้าคีริ้วเหรอ
เออแล้วข้างล่างข้างล่างเราเลี้ยง
บ้านหนูดีเนาะ
ใครยังพี่เลี้ยว
ดีงามเลิศเลยแล้วก็ข้างล่างเราเลี้ยงหมูข้างบนเราขายของไงป้ามีเงินเป็นกะละมัง
เจ๊จุก
ป้าดู ป้าดูดูดูป้าดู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 ป้า
โอ้ยโดน
เฮ้ยใครทำเจ๊วะ
ไอ้แม่เย็ด
เอ้าโอ้
เออ
ไม่ด่าเขาเรื่องอะไรเอ้า
คนตั้งแยะหันมาด่าเราคนเดียวอ่ะ
เออเป็นไง
เฮ้ยเว้ยเฮ้ย
เจ๊ต้อยอยู่นี่
โอ๊ยมานี่เลย
มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
เจ๊ต้อยอยู่นี่
เอ้ยเดี๋ยวพี่โนดกูมาพี่
อามารับใครอ่ะ
มาเร็วเร็วเร็ว
ดนัยพี่ศักนินมาหมด
อามารับโกตองเหรออโยเหรอ
เอาทำไมพูดแบบ
เร็ว
อามเหรอ
นี้เล่า
มาเร็วมาเร็ว
มานี่เลยมานี่เลย
มารับป้าจ๋า
มาแข่งกัน
มึงหน้าเหี้ย
รถตึงๆมา
เออเออเนอะ
กับกูนี่ไม่ได้เลย
พระโดนจิตใจเจกับหนู
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
มารับเจ๊กับหนูสองคน
แม่หนูนะ
เออ
ตึงๆแล้ว
พ่อ
ใช่
สถานคุณแม่สะอิ่ง
อ่า
เออ
โอ้ ย
เห็นไหมเนี่ยเขาบอก
หนูจำบ้านแม่นเลย
ป้า ป้า
จำจำผมก็จำได้เจ๊
เราเราตัวเลยสักดินเร็ว
รัตดา
สักดิน สักดินก่อนสักดินรัตดา
นินรัตดา
ดาว
วัฒนา
วาสนา
วาสนาดา
ดาใน
ดาใน
นายมา
มา
มา
โนดรัตนา
โนดรัตนา
วัฒนา
วัฒนาสายลุง
วัฒนาสายลุกพ่อสถาน
แม่ตัวเองเออ
เออ เยี่ยมป้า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 
พระบอกจะโดนบันใจให้บ้านใต้ถือปืน
เออ เออเอาเลยป้าเอาเลยพวกเนี้
เจ๊เลยนะ
หลานลูกหลานเขาต่อ
ยพวกนี้ไม่ไม่ไม่มีหวังดีกับเราหรอกป้าเนี่ยพวกเนี้ย
ตำรวจอย่างนี้ทำไม จะยิงกันนะ
อืมเห็นไหมเจ๊เขาพูดเมื่อกี้เห็นไหมเขาจะกินกันเนี่ย
ไม่มีหวังดีกับเราหรอก
เห็นไหม
เออ
โอ้
เขาจะไปกินส้มตำกันเหรอ
หน้ามึงอะไรเขาจะกินมึงอ่ะ
พวก พวกพวกเธอเธอเนี่ยเธอเธอเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเจ๊จุกเขาเย็บผ้า
อ๋อ อืม
เจ๊ว่าสนาหาของขายนั่นป้า
เจ๊วัฒนาหาบหมาขาย
แม่
ดูดูดูหาของขายป้าเถียงอะไร
ไอ้นี่ไปหาควายอะ
เออ เออเออ
เขาบอกเขาบอกเจ๊หับหมาไม่ใช่เขาทำเจ๊ต้อยทำแดดเดียวไว้
ป้าแล้วก็ข้างล่างเราเลี้ยงหมูด้วยนะแล้วข้างบนเราขายของ
โอ้โห เจ๊โดี
อะไรอ่ะ
มึงตายแน่เลยพระรู้เรื่อง
ไปชี้คนอื่นมึงดิ
เราดีใจด้วยไง
บ้านเหนือบ้านใต้ก็พูดกันเลยจะแอบยิงกัน
เออเออ เออ
ทุกคนทุกคนดีใจกับป้าจ๋าเนี่ย
เออเออ
ต้องไม่ได้ใจแล้ว
มันต้องดีใจหรอกเนอะโถ่
เจ๊
ใช่ใช่
พระสร้างสรรค์หนู
ใช
เออเขาดีใจ
กับเจน่นะ
ใช่สิโ
ด้วย
หนูรัตนาหอเลยเป็นพยาบาล
ห ใช่
เนี่ยเขาบอกเราเจ๊เป็น
ฮะ
พี่โนดเป็นตำรวจ
มารใช่ไหมพูดไปแล้ว
ป้าป้าป้าแล้วก็ข้างล่างเราเลี้ยงหมูข้างบนเราขายของเราเรามีเงินเป็นกะละมังใช่ไหมป้า
โอ้โห
แม่เย็ดเดี๋ยวพี่โนดมันยิงมึง
อะไรกัน
เราดีใจด้วยไง
ดีใจด้วย
พระจัดสรรนะคนเฮี้ยนี่เดี๋ยวถูกยิง
ใช่
เราเรา
ตาย
ตายหาหมดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ดีใจไงที่ป้ามีเงินเยอะ
ไม่ต้องมาดีใจหรอก
เดี๋ยวก่อน เออไม่ต้องดีใจหรอกโธ่นะ
เราเป็น
เจ๊รู้ไหมว่าพระสร้างสรรค์หนูกับเจ๊นะ
เราเป็นพยานให้นะ
ใช่ใช่ใช่ป้า
เออ
บ้านหนูดี
เนี่ยเขาข้างป้าอยู่แล้วพวกนี้มันเป็นศัตรูกับเราหมดเลยอิจฉาเราหมดเลยเรามีเงินเป็นถังไงเป็นกะละมังตอนนี้แล้วจากถังเป็นกะละมังแล้วเราอ่ะ
เจ๊จุกไง
ใช่เจ๊จุกอ่ะ
เจ๊จุกเออแล้วเจ๊วาสนา
เดี๋ยวก็มากัน
เจ๊พัฒนาเราหาของขายด้วย
นี่นี่หนูจำได้เจ
เต็มที่เลย
เนอะ
วัฒนา
เนาะ
ฮะ
เจวัฒนารักตังไปอ่ะ
ฮะ เอา
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ได้เหรอ
ป้าป้าดูดูมันพูดดิ
ไอ้ ไอ้เหี้ยดำเนินเรื่องแต่งเรื่องดีพระก็จัดสรรให้มึงตายเลยคือเขาคนมายิงอ่ะ
โอ้ เออ
เขาไม่ได้รักใช่ไหม
แล้วนี่ป้า
พี่โนดนะโอ้ย
ป้าแล้วแล้วเรามีอีกป้าป้าแล้วมีอีก
อ๋อพี่โนดรัก
พี่โนกลัวนะเพื่อนตำรวจเยอะจะมา
อ๋อไม่ใช่
นี่แล้วมีแล้วมีอีก
กันเต็มเลยเจ๊
เออ
อะไรอ่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
แม่เย็บ เดี๋ยวพี่โนดมายิงมึงนะ
อะไรแล้ว
ไม่ใช่เห็นดีใจดีใจด้วยไง
พระจัดสรรให้คนมายิงตายอ่ะ
ดีใจด้วยเนี่ย
เห็นดีใจก็เลยดีใจด้วย
ป้า
โอ้มึงมากอดอะไรเจ๊ก็อย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
ไม่
เนี่ยดูดิมากดอย่างย่าดูดิ
อ้าว ก็เราเห็นดีใจแล้วก็ดีใจด้วยนะ
ป้าป้านี่เดี๋ยวเรามีอีกนะแล้วว่าพี่มโนดเราเป็นตำรวจแล้วก็มีเพื่อนฝูงเยอะเลยบ้านเหนือบ้านใต้เต็มไปหมดเลยใช่ป่ะป้า
เฮ้ย
ไม่เอาไม่พ่นน้ำลาย
โอ้ยเจ๊
อย่าไปพ่นใส่หน้าเขาไม่เอา
มันมายันหน้าหนูเลยอ่ะ
เออเอามือผลักเขาอย่างเดียวอย่าไปเอาพ่นน้ำลายไม่
ใครยัน
โอ้ย
เอา
พวกเหี้ย
เออเอออย่าพ่นน้ำลายไม่เอาอย่าพ่นน้ำลาย
โอ้ เรา
เจ๊พระจัดสรรน่า
ไม่เอาไม่พ่นน้ำลาย
เดี๋ยวนี้เรา
กลัว
ไม่เอา
ไม่ดีใจด้วยนะ
พระรู้เรื่องเป็นอะไร
โอ้โหเราจัดดีใจด้วยแม่งเฉียวกก
เออ
บ้านเราเป็นนะ
หูไปหน่อย
เจ๊จุกเจ๊วาสนาดานายมโนด
โอ้ย นี่ไงหลักฐาน
โอ้โหนี่เฉียวกู นี่เฉียวกกหูไปหน่อยเดียว
ไม่พ่นน้ำลายไม่เอา
โอ้ยเจ๊มันปากมันคาปากมัน
เราเอามือเรา
ใครเอาปากจูบปาก
โอ้ย
เราเอามือผลักเขาอย่าไปพ่นน้ำลายใส่เขาไม่เอา
ขนาดนั้น
เฮ้ย
ใครไม่กล้าปากไปใกล้ปากขนาดนั้น
เข้าใจป่ะ อย่าไปพ่นใส่ไม่เอาไม่
เฮ้ย เจ๊
เจ๊
ดีมันไม่ดี
ตัวกล้ากันจะตายอ่ะ
เขาว่าเขาว่าไม่ดีเขาเขาไม่ดีหรอกเขาเอาปากเขามาใกล้ปากเหม็นๆของป้าไม่ได้หรอก
มันดูไม่ดี เนี่ยคนเนี้ย เขาเขาเขาอาจจะอาจจะ
เออ
อืม
จูบป้ามันไม่ใช่
เป็นไร
ไม่ได้
เป็นไร
ไม่ใช่
จะช็อกเปล่า
อยู่อยู่อยู่มาพูดอย่างนี้ไม่ได้
ว้าว มากันแล้ว
ใช่ไหมเออ
ชีวิตจริงอยู่มาในบ้านนะพระ
ใช
อ่าใช่
่
พระพูดอย่างนี้
ชีวิตจีน
เนี่ยป้าป้าเฮ้ยนี่เฮ้ยเราพูดเลย
จีนเหรอเป็นจีนเหรอ
โอ้
พี่
เดี๋ยว
พระละลาย
น้องเรามี
ย่าทำมันทำกันยัง
เดี๋ยวก็เป็น
ฮะ ฮะ
เริ่มทำกันยัง
ยังไม่เห็นเลยเงียบอยู่เหรอไปซื้อของอยู่เงี้ยมา
ไปซื้อของเลย อายุไม่ถ่ายบัตรประชาชน
ฮะ
อายุไม่ถ่ายบัตรประชาชน
แล้ว
อืม
แล้วแล้วใครทำไอ้ป๊อบอ่ะ
ไม่เขาไม่ทำไหม
ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวมันเดินเดินไปดูนะ
ไม่ทำ
อะไรมันไล่เอาน้ำแรงสูงไล่อ่ะท่อท่อไล่ไล่อ่ะ ดูดิ
ดูดูดิ
โอ้ยมันเอาน้ำ
พวกพวกเนี้ยอิจฉาเราบ้าไม่ต้องเราสนใจมันหรอก
อะไรใครไปซื้ออะไรก็
ทำงาน เขาบอกอายุอ่ะให้อายุไปซื้ออ่ะ
ไม่ต้องรอมันนะ
บ๊อบบี้ว่าอย่างเงี้ย ยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
อ้าวไม่ดีใจต่อ ไม่ดีใจต่อ
โอ้ยทำไมเราทำไมมาพูดกับเราอย่างนี้
เออ
พี่เขายังเรียบร้อยเลย
เออ
โอ้
อ๋อ
เป็นไงนะนะนะเห็นไหม
เมื่อกี้ยังกรี๊ดกราร์ดกรี๊ดกราร์ดอยู่
เย็บ
เออ
เลย
น้ำลาย
เออ
ใครเรียบร้อยอ่ะ
เออบ้ารู้ดิ
เมื่อกี้ยังกรี๊ดกราร์ดกรี๊ดกราร์ดดีใจอยู่เลย
ใคร ใคร
โอ้ยมันว่าเราสารพัด
ว่า
ใครเรียบร้อยใครใครใครเรียบร้อย
อืมอืม
พี่เป็นคนดี
ใครเป็นคนดี
อืมอืม
ใครใครเป็นคนดีบ้าง
อย่าตีอย่างนี้
ถามว่าใครใครเป็นคนดี
อืม
อ่ะใครเป็นคนดีล่ะ
เดี๋ยวมากันเต็มนะถือ
ใครเป็นคนดี
ถือปืนกันด้วย
นั่งดินั่งดินั่ง
ถามว่าใครเป็นคนดี
เจ๊มาตีเราอย่างเงี้ย
เออ
ใครเป็นคนดีอยากรู้
ตีกลับดิ
ก็บอกเขาไปสิ
ใครเป็นคนดีล่ะ
ป้าตีกลับเลยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนดมา
ตีกลับเลยเขาตีมาเราตีไป
ใครเป็นคนดีล่ะก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนดี
เนี่ยเรามีมือเราตีกลับเลยป้าตีกลับเลย
อ่ะอ่ะ
เออเออ
อย่างนี้ไม่เก่งเขาอ่ะ
ก็ถามว่าใครเป็นคนดีอ่ะ
ตีกลับเลยเออ
ใครล่ะ
อ่ะป้าบอกว่าใครเป็นคนดีนะ
เฮ้ย
เออ
ก็ใครเป็นคนดีป้าก็บอก
ตีกูอย่างนี้เดี๋ยวมันตำรวจก็มากันเยอะ
ไม่ได้ตีตะกีตะกีดเขาเรียกตะกีดเนี่ย
ตี แล้วสะกิดกลับเออ
มาสะกิดมั่ง
อ๋อเราสะกิด
อย่ายิก
สะกิดกลับ
มากอ่ะ
อย่ายิกเป็นแผล
เออ
สะกิดกลับ
สะกิดกลับเลยสะกิดกลับเลยมือเราก็มีอะกลัวทำไมอะ
ก็ถามว่าใครเป็นคนดีก็ตอบมาสิ
เจ๊ทำเราอย่าง
นั่นน่ะเอา
ก็ใครเป็นคนดี
นี้ใช่ไหมเนี่ย
สะกิดกลับดิ
ล่ะ
อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่
เออสะกิดกลับเลยเออเออเออ
พี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
สะกิดกลับเลย
ก็ถามว่าใครเป็นคนดีป้าก็ตอบผมไม่ได้เหรอ
โอ้
ป้าสะกิดเออสะกิดกลับเลยป้า
ฮะ
นี่
เออ
ทำไมอ่ะ
เออเป็นคนดีเป็นคนดีป้าบอกเขาไปเลยเรา
เป็นคนไม่ดี
มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็ตายอย่างไม่ดี
เป็นคนดี เออ
ใครเป็นคนดีก็ตอบมาสิ
ดีนี่ไง
ใครก็ตอบ
โกงไง
ชื่ออะไร
รัตนาฮอเล่
อ่ะเมื่อกี้บอกผมเป็นคนดีสรุปใครเป็นคนดี
เออสรุปใคร
เออเอา
อ่าที่ผายกูตอบชื่อกูได้ให้ไปตอบชื่อมึงมาอีกล่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้บอกว่าคนนี้เป็นคนดี
ไอ้กูอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนนก็มายันหน้ามึงเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้ป้าบอกว่าพี่ เมื่อกี้เมื่อกี้ป้าว่าพี่เขาเป็นคนดีเอาเอา
เจ๊ตีหนูไม่หยุดเลยเนี่ย
ไม่ไอเด็กโขกได้เจ็บ ว่าไงครับ
โขกเขียวหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาเต็มเลยนะ
ตาเขียว
มันชาตัวอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะพระช่วยเหลือเรา
ก็เขาเพิ่งมาไม่ใช่เหรอเขาเป็นมาเป็นเดือนไม่ใช่เหรอ
ใช่ ตอนมันมาเป็นเดือนแล้ว
เออเขาต้องทนไม่ใช่เขาเพิ่งมาถึงเนี่ยเหรอ
ไม่อยากอยู่ที่บ้านมันคงเป็นที่ไม่ดีอ่ะ
ป้าใจเย็นป้าเป็นมา